ยิ่งฝืนยิ่งพยายามมันก็จะยิ่งทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับแย่ลงเพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราจะออกจาก
อืม อืม
move on หรือว่าออกจากจุดนี้ได้คือการที่เราไม่ฝืนแต่เพียงแค่การยอมรับความรู้สึก
ยอมรับ อืม คุณรุ้งแบบใช้เวลานานไหมในการที่จะเยียวยาแบบใจตัวเองแล้วก็ผ่านมาได้อา
ถามว่าใช้เวลานานไหม คือตอนแรกอะเราไม่รู้วิธีทางที่ถูกต้องมากกว่าค่ะ คือช่วงแรกมันก็คือแค่ว่าปล่อยให้เวลามันผ่านไป
อืม
คือเราก็ พยายามคิดบวกคืออ่านจากหลายๆที่พยายามคิดบวกพยายามคิดให้ได้พยายามหยุดคิดพยายามเลิกคิดแต่มันกลับกลายเป็นว่ายิ่งฝืนยิ่งพยายามมันก็จะยิ่งทำให้ทุกอย่างเนี่ย
อืม
มันเหมือนกับแย่ลง เพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราจะออกจาก
อืม
move on หรือว่าออกจากจุดนี้ได้คือการที่เราไม่ฝืนแต่เพียงแค่การยอมรับความรู้สึก
ยอมรับ
อาใช่ค่ะคือตอนนั้นเรายังไม่รู้ความรู้สึกของเราเรายังไม่สามารถที่จะ
อืม ค่ะ อืม
เข้าถึงหรือว่าตัวเราเองได้ว่าเรารู้สึกความรู้สึกเนี่ยจริงๆมันมีประโยชน์ความรู้สึกเศร้าหรือความรู้สึก
อา ใช่แล้ว
เออเสียใจอะจริงๆมันมีประโยชน์กับเรา
มันกำลังบอกเราอะไรบางอย่าง
ใช่
อืม
แต่ทุกคนพยายามฝืนที่จะออกจากจุดนั้น โดยการบางคนก็อาจจะ
อืม
พยายามหาเพื่อนคุยพยายามที่ออกไปสังสรรค์ใช่ไหมคะ
อืม อา
พยายามทำสิ่งลืมอะไรก็ได้ที่มันทำให้ลืมแต่กลับมาพอกลับมาอยู่คนเดียวมันก็อาจจะอยู่ไม่ได้ถูกไหมคะเพราะว่ามันเป็นการ
ค่ะ อืม อืม
ฝืนความรู้สึกแต่ มันก็ยิ่งทำให้ระยะเวลามันนานขึ้นอาจจะเป็น
อืม
บางคนเป็นเดือนบางคนเป็นปีบางคนทุกวันนี้3-4ปีมันก็ยัง <chuckles> ลืมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองลืมได้เออ
ยังแบบยังวนอยู่เนาะเออ ค่ะ
ถ้าทุกคนเนี่ยไปต่อได้หมดแหละแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าจะไปต่อแบบชิลๆหรือจะไปต่อแบบแห้งเหี่ยวถูกไหมคะเออใช่เออคือหลายคนคิดว่าตัวเอง
อืม อา
move on ได้แล้วแต่จริงๆในใจลึกๆอาจจะยังอ่อนแออยู่เอออันนี้ก็คือมันก็คือ แต่ก่อนลุงก็คือเป็นแบบนั้นรู้สึกว่าตัวเองอะปีหนึ่ง2ปีโอเคโอเคโอเคแล้วแต่จริงๆพอมีอะไรมากระทบจิตใจนิดหนึ่งมันก็ดาวน์ลงไปอีกน่ะค่ะเออนี่ก็คือเรียกว่า
อืม
เราไม่ได้สร้างรากฐานเราไม่ได้กลับมาที่ตัวเองตั้งแต่แรกอืม
อืม โอ
หลายคนที่เป็นที่หลายคนที่เป็นเพราะว่าทำไมถึงว่ามัน
อืม
move on ได้ยากผ่านไปปีหนึ่ง2ปีมันยังผ่านไปไม่ได้จริงๆเราไม่ได้กลับมาที่ตัวเองก่อนมัน
อืม อืม
จึงเลยรู้สึกว่ามันนาน เออค่ะใช่ของสำหรับรุ้งเนี่ยมันก็คือถือว่า
อืม โอเค
ถือว่าไม่นานเกินไปเพราะว่าพอมาปีหนึ่งหรือ2ปีลุงก็เจอเหมือนกับว่าเจอครูเจอเพจอะไรดีๆลุงก็พยายามโอเคกลับมาทำความเข้าใจกับตัวเองใหม่เหมือนเริ่มต้นใหม่ มันก็เลยใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
พอเรากลับมาที่ตัวเองได้แล้วไม่นานเลยค่ะ
อา
ประมาณเดือน2เดือน3เดือนน่ะถ้าเราเข้าใจตัวเองปุ๊บเร็วเลยค่ะทีนี้ลุงก็เลยใช่ทีนี้ลุงก็เลยไม่เกี่ยวกับระยะเวลาแล้วแหละมันเกี่ยวกับว่าถ้าเรายอมรับเร็วแค่ไหน
เยี่ยมเลยค่ะคุณรุ้ง อืม มันเกี่ยวกับเราเข้าใจเมื่อไรเนาะอา
ใช่เข้าใจเมื่อไรมันจะเร็วเมื่อนั้นแต่ถ้าเมื่อเข้าใจแล้วมันยังไม่เร็วมันก็ต้องอาศัยเวลาด้วยค่ะนั่นแหละค่ะ
อา โอเค เมื่อไหร่ก็ตามนะที่เรากลับมาอยู่กับตัวเองแล้วพยายามทำความเข้าใจความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาทำความเข้าใจความคิดของตัวเองแล้วก็แบบเหมือนที่มาที่ไปแล้วพอเราแบบยอมรับโอเคว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะมันเกิดขึ้นเกิดขึ้นไปแล้วจบไปแล้วในอดีตเนาะแล้วเราก็สามารถทำปัจจุบันให้ดีขึ้นได้เนาะแล้วเราก็สามารถที่จะเจอสิ่งดีๆได้เนาะ
อืม ค่ะ
คอร์สเยียวยาบาดแผลทางใจเริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่เป็นสุขนะคะ คอร์สนี้เหมาะกับคนที่ มีความทุกข์ยาวนานนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์นั้นได้สักที หรือว่าติดอยู่กับความสัมพันธ์แย่ๆ แต่ก็เลิกไม่ได้นะคะ ทั้งๆที่เรารู้ว่าเราเนี่ยไม่มีความสุขเลย หรือแม้แต่คนที่เลิกไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังแบบวนเวียนกับความคิดเดิมๆนะคะ อยากที่จะ move on สักทีนะคะ คอร์สนี้เราจะได้มาสำรวจใจกันค่ะ บางคนนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจในตัวเองเลย รู้สึกไม่กล้าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ บางทีนะอาจจะเกิดจากบาดแผลทางใจก็ได้นะคะ แล้วก็เราจะมาสำรวจแล้วก็เรียนรู้ถึงหลักการทฤษฎีในเรื่องเกี่ยวกับการ รู้จักตัวเองแล้วก็เยียวยาบาดแผลทางใจกับนักจิตวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านการเยียวยาบาดแผลทางใจนะคะ โดยเฉพาะเลยนะคะ สนใจสอบถามรายละเอียดได้แล้วนะคะวันนี้